สวัสดีค่ะ ดิฉันอัมพวรรณ ฟองจางวาง
สวัสดีค่ะ ดิฉันอรอุมา สิงห์คำ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุดารัตน์ ปัดกอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันรสพล สุกรค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันจิตรศิริบุญเชิดชู
สวัสดีค่ะ ดิฉัน Mintra Meefia
สำหรับวันนี้กลุ่มของข้าพเจ้าจะนำเสนอเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและเอกลักษณ์ของจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งก็คือดนตรีมังคละค่ะ
นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระประมุขแห่งประเทศไทยเป็นต้นมา พระองค์ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆ อันเป็นประโยชน์แก่ชาวไทย ตลอดพระชนมายุของพระองค์ โดยพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์คือ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนประชาชนในท้องถิ่นต่างๆของประเทศ ดังในประถมพระบรมราชโองการ ในระหว่างพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชนชาวสยาม ในส่วนพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีทั้งหมด 6 ด้าน ด้านที่ 1 ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ ด้านที่ 2 ด้านการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการแพทย์ ด้านที่ 4 ด้านความสัมพันธ์กับต่างประเทศ ด้านที่ 5 ด้านภาษาและวรรณกรรม และด้านที่ 6 ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้านที่ 1 ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ สำหรับด้านนี้นะคะ เป็นคุณประโยชน์ต่อเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางแผนพัฒนา และทรงเสนอแนะให้ส่วนราชการดำเนินการตามพระราชดำริ และร่วมทรงงานกับหน่วยงานของส่วนราชการ ซึ่งมีทั้งฝ่ายพลเรือน ตำรวจ ทหาร และประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ สำหรับวัตถุประสงค์และเป้าหมายของเขื่อนแควน้อย 1. เพื่อสนองพระราชดำริในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ลุ่มน้ำเขื่อนแควน้อย 2. เพื่อพัฒนา ฟื้นฟู และอนุรักษ์พื้นที่ป่าเหนือเขื่อนแควน้อย ให้เป็นแหล่งอาหารชุมชน ตลอดจนเป็นแหล่งการศึกษา และแหล่งอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น 3. เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดความร่วมมือในการบริหารจัดการทรัพยากรป่าไม้ ระหว่างประชาชนในพื้นที่และเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตัวอย่างพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เช่น โครงการเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน จังหวัดพิษณุโลก สำหรับความเป็นมาของพระราชดำรินะคะ เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริเพื่อช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ลุ่มน้ำแควน้อยตอนล่าง ในท้องที่อำเภอวัดโบสถ์ อำเภอวังทอง อำเภอเมือง และอำเภอบางกระทุ่ม เพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยน้ำท่วม รวมทั้งเป็นแหล่งน้ำสำหรับการเพาะปลูก ตลอดจนสำหรับการอุปโภคและบริโภคในฤดูแล้ง
ค่ะสำหรับในส่วนของด้านการศึกษานะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักดีว่าการพัฒนาการศึกษาของเยาวชนนั้น เป็นพื้นฐานอันสำคัญของประเทศชาติ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ จัดตั้งมูลนิธิอานันทมหิดล ให้เป็นทุนการศึกษาในแขนงวิชาต่างๆ เพื่อให้นักศึกษาได้มีทุนออกไปศึกษาหาความรู้ต่อในวิชาการชั้นสูงในประเทศต่างๆ เพื่อที่จะให้นำความรู้นั้นๆ กลับมาพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไป นอกเหนือไปจากนี้แล้วนะคะ ทรงมีพระราชดำริให้ดำเนินการจัดทำสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนขึ้น และยังทรงก่อตั้งกองทุนนวพฤกษ์ช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลนด้วยค่ะ ค่ะสำหรับในด้านการแพทย์นะคะ การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรตามท้องที่ต่างๆทุกครั้ง พระองค์จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีคณะแพทย์ที่ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาจากโรงพยาบาลต่างๆ และล้วนเป็นอาสาสมัครทั้งสิ้น โดยเสด็จพระราชดำเนินไปในขบวนอย่างใกล้ชิด พร้อมด้วยเวชภัณฑ์และเครื่องมือแพทย์ครบครัน พร้อมที่จะให้การรักษาพยาบาลราษฎรผู้ป่วยไข้ทันทีเลยค่ะ นอกจากนั้นยังมีโครงการทันตกรรมพระราชทาน ซึ่งเป็นพระราชดำริให้ทันตแพทย์อาสาสมัคร ได้เดินทางออกไปช่วยเหลือบำบัดโรคเกี่ยวกับฟัน ตลอดจน สอนการรักษาอนามัยของปากและฟันแก่เด็กนักเรียนและราษฎรที่อาศัยอยู่ในท้องที่ทุรกันดารและห่างไกลจากแพทย์ทั่วทุกภาค โดยให้การบริการรักษาโรคฟันโดยไม่คิดมูลค่าในการแพทย์เคลื่อนที่ค่ะ
ด้านความสัมพันธ์กับต่างประเทศ โดยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นประมุขของประเทศ พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศต่างๆ หลายประเทศ ทั้งในทวีปเอเชีย ทวีปยุโรป และทวีปอเมริกาเหนือ เพื่อเป็นการเจริญทางพระราชไมตรีระหว่างประเทศไทยกับบรรดามิตรประเทศเหล่านั้น ที่มีความสัมพันธ์อันดีอยู่แล้ว ให้มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะคะ พระองค์ทรงนำความปรารถนาดีของประชาชนชาวไทยไปยังประเทศต่างๆ นั้นด้วย ทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างไกลมากยิ่งขึ้น นับว่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยอย่างมหาศาลเลยค่ะ ค่ะ ในด้านภาษาและวรรณกรรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านภาษาและวรรณกรรมเป็นอย่างยิ่ง แม้ว่าพระองค์จะทรงพระเจริญชันษาในต่างประเทศ ทรงศึกษาภาษาต่างประเทศ แต่พระองค์ยังทรงมีพระอัจฉริยภาพในการใช้ภาษาไทยได้อย่างยอดเยี่ยม และยังทรงห่วงใยต่อภาษาไทยอีกด้วย พระอัจฉริยภาพในการใช้ภาษาไทยของพระองค์แสดงชัดในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านภาษา ด้านวรรณกรรม งานแปล บทความที่ทรงพระราชนิพนธ์แปลและเรียบเรียง
สำหรับด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ประสบนิกรชาวไทยต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ และต่างรู้ซึ้งถึงพระอัจฉริยภาพรอบด้านของพระองค์ โครงการพระราชดำริหลายโครงการ นอกจากจะแสดงถึงความห่วงใยของพระองค์ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยแล้ว ยังยืนยันถึงพระปรีชาสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วย เช่น โครงการฝนหลวง โครงการแก้มลิง เป็นโครงการกักตุนแล้วระบายน้ำตามแรงโน้มถ่วง กังหันน้ำชัยพัฒนา เป็นการปั่นน้ำเสียเติมออกซิเจน เขื่อนดิน เป็นอ่างเก็บน้ำที่ไม่ใช่คอนกรีต ไบโอดีเซล เป็นการผลิตเชื้อเพลิงจากปาล์ม แหลมผักเบี้ยหนองหาน เป็นโครงการรักสิ่งแวดล้อม หญ้าแฝก เป็นการปลูกเพื่ออนุรักษ์หน้าดิน และด้านสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
นี่คือพระราชกรณียกิจทั้ง 6 ด้านของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
พระพุทธชินราชงามเลิศ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพ หวานฉ่ำแท้กล้วยตาก ถ้ำและน้ำตกหลากตระการตา ค่ะ และนี่ก็คือคำขวัญของจังหวัดพิษณุโลก ต่อไปเราจะกล่าวถึงดนตรีมังคละค่ะ
ค่ะสำหรับเอกลักษณ์จังหวัดพิษณุโลก ดนตรีมังคละเป็นชื่อเรียกวงดนตรีพื้นบ้านที่มีลักษณะเป็นวงปี่กลองชนิดหนึ่งที่มีใช้เล่นกันอย่างแพร่หลายในจังหวัดพิษณุโลกเป็นเวลาช้านาน ในอดีตดนตรีมังคละเป็นวงดนตรีที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนในสังคม และมีบทบาทสำคัญทั้งในด้านการประกอบพิธีกรรม ตลอดจนด้านความบันเทิงเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจ การบรรเลงดนตรีมังคละใช้ในโอกาสต่างๆ เช่น แห่พระ แห่นาค ทอดผ้าป่า ทอดกฐิน งานประเพณีสงกรานต์ ลอยกระทง ทำบุญกลางนา แห่แม่โพสพ และบรรเลงประกอบการแสดงต่างๆ ขั้นตอนการบรรเลงจะเริ่มจากไหว้ครู และต่อด้วยบรรเลงเพลงไม้สี่ และบรรเลงเพลงตามความถนัดไปเรื่อยๆ และจบด้วยการบรรเลงเพลงด้วยเพลงไม้สี่เพื่อเป็นสิริมงคล เครื่องดนตรีมังคละประกอบด้วย ปี่ กลองโกรก กลองยืน กลองหลอน ฆ้องสามใบ ฉาบกลอ ฉาบใหญ่ ฉิ่ง และกรับ เพลงที่ใช้บรรเลงของดนตรีมังคละมีอยู่หลายเพลง ยกตัวอย่างเช่น เพลงไม้หนึ่ง เพลงไม้สอง เพลงไม้สาม เพลงไม้สามกลับ และเพลงไม้สามถอยหลัง การแต่งกายนักดนตรีจะนิยมนุ่งกางเกง เสื้อคอกลมแขนสั้นลายดอก ส่วนผู้แสดงจะแต่งชุดไทยพื้นบ้านประยุกต์ เน้นความสวยงามเป็นหลัก
นี่ก็คือข้อมูลของดนตรีมังคละ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ